สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้พามาชมนะครับงานติดตั้ง แอร์ Carrier ขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบนะครับ ตอนนี้ช่างบอส vacuum ได้ที่ค่า 133 ไมครอนนะครับ เราใช้ เครื่อง vacuum ของ CPS นะครับ 6 CFM นะครับ ต่อสายโดยตรงเข้ากับตัวแอร์นะครับ โดยมีเครื่องวัดดิจิตอลค่าความเป็น ความชื้นนะครับหน่วยเป็นไมครอนของ Lefo นะครับ 20 นาทีนะครับในการ vacuum ผ่านไปนะครับ ค่าของการ vacuum เป็นที่น่าพอใจ ตัวนี้ลูกค้าให้เอาแอร์นะครับที่มันเคยอยู่ ในซอกในกรงนะครับ ออกมาข้างนอกเพื่อการล้างเพื่อการ service ที่ง่ายขึ้นนะ ท่อตัวนี้ต้องเปลือยนะครับ ต้องเปลือยออกมาไม่สามารถใส่รางได้นะครับ แต่ข้างในเราก็ใส่รางให้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ต้อง เปลือยออกมานะใส่รางไว้ไม่ได้ ดูสายไฟนะครับ สายไฟที่เตรียมไว้นะครับ มันก็จะเป็น main นะครับ 2.5 2 เส้นนะครับ สาย control 1.5 นะครับ สาย indoor 1.5 สาย ground นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 7 เส้น นี่คือ งานภายนอกนะครับ ตอนนี้เครื่อง vacuum ทำงานได้เต็มที่แล้วเราก็จะปลดเครื่อง vac ออกนะครับเหลือก็แค่ ต่อสายไฟนะครับ ก็เปิดแอร์ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมงานข้างในนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการปิดฝานะ ปิดฝาราง วันที่ 3 เดือน 5 ปี 66 X พัท18 30,000 บาทพร้อมติดตั้งช่างบอสลำลูกกา 0991915164 X Inverter นะครับ Air Carrier 18,000 BTU นะครับ ได้เบอร์ 5 ประหยัดไฟ 3 ดาวนะครับ ค่าประสิทธิภาพอยู่ที่ 22.5 นะครับ ตัวนี้รับประกันนะครับ รับประกันทุกชิ้นส่วน 5 ปีนะครับ Carrier ปกติรับประกันแค่ 1 ปี 3 ปีนะครับ ตัวนี้ 5 ปีทุกชิ้นส่วน เพราะว่าเป็นตัวท็อปตัวแพงนะครับ ผลงานติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรา เดินเครื่องเรียบร้อยนะครับ ช่างบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ